นี่เป็น green oak ครับ
Green oak เนาะ
ครับ อันนี้เป็น red oak ครับ
Red oak
ใช่ครับ อันนี้เป็นสลัดใบใหญ่เนาะเป็น
สลัด
red coral
อืม
อันนี้เป็น butterhead เนาะเป็นสลัดใบใหญ่
ครับ
อันนี้เป็น green cos
ครับ
Paris Island
อืม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุพจน์ครับ เกษียณจากงานประจำก็กลับมาอยู่บ้านเนาะ หันมาปลูกผัก เป็นปลูกระบบผักที่ ไม่ต้องใช้ดินนะ ปลูกในน้ำปลูกในกล่องโฟม เรียกว่าระบบ ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง การปลูกก็จะใส่ปุ๋ยครั้งเดียว จนถึงอายุการเก็บเกี่ยว ผักเราปลูกเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีนะ ถ้าเกิดมีพวกหนอนพวกแมลงอะไรก็ ใช้ชีวภาพทั้งหมดเราไม่ใช้เคมี ผักส่วนมากที่ปลูกก็จะเป็นพวกสลัด red oak green oak แล้วก็มีพวกสลัดใบใหญ่นะ เป็นพวก butterhead red cos green cos อะไรพวกนี้นะ ปลูกครั้งหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 40 ไม่เกิน 45 วัน อายุผักเป็นผักอายุสั้นนะ ระบบโรงเรือน มีสแลนช่วยกรองแสงเวลา แดดแรงๆเราก็จะใช้สแลนช่วยพรางแสงนะ ผักพวกนี้จะโดนแดดเยอะก็จะเฉา แต่ว่าเป็นผักที่ชอบแสงนะ แต่ไม่ชอบอากาศร้อน ชอบอากาศเย็นๆ ถ้า อากาศเย็นแล้วผักก็จะ เจริญเติบโตได้ดี ต้องอาศัยทำโรงเรือนให้มันโปร่ง แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดี ผักก็จะเจริญเติบโตได้ดี ส่วนเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงก็มีมั่ง เราก็จะใช้พวกสาร ชีวภาพ เราจะไม่ใช้เคมีนะ พวกน้ำส้มควันไม้มั่ง พวกสารชีวภาพต่างๆ ช่วยกำจัดพวกเพลี้ย พวกหนอน พวกแมลง อยากจะมาซื้อหรือว่าจะมาดูที่สวนก็ได้ครับ อยู่ที่ วังหินซองนะ วังหินซอง ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เบอร์โทร
ครับ
0952508388 หรือทาง Facebook สุพจน์พิรักษานะครับ ชื่อภาษาไทย สวัสดีครับ
อืม